อี พี นี้เรายังคงอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ หลังจากที่ได้ไปดูเกมฟุตบอลนัดแรกของปีไปแล้ว ครั้งนี้ผมจะเดินทางไปดูเกมบิ๊กแมตช์นัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ของการแข่งขัน J1 ที่ Kawasaki Frontale พบกับ Yokohama F.Marinos ที่สนาม Kawasaki Todoroki Stadium ซึ่งก่อนวันแข่งขันผมก็มีโอกาสเดินทางไปพูดคุยกับเจชนาธิปสงกระสินถึงเรื่องของความรู้สึกและเป้าหมายในฤดูกาลนี้ด้วย ทุกคนสามารถเข้าไปฟังบทสัมภาษณ์แบบเต็มๆได้ที่ช่อง J-League International นะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เป็น match day นะครับนั่นแน่วันนี้เป็น match day นะครับผม เปิด ฤดูกาลของศึก J1 ซึ่งเป็น Friday Night ครับ Kawasaki Frontale จะเปิด สนาม พบกับ Yokohama F.Marinos ครับ ก็เดี๋ยวเกมในวันนี้จะเริ่มในเวลา สิบเก้านาฬิกาของประเทศญี่ปุ่นนะครับผม เดี๋ยวเรามีเวลาค่อนข้างนานพอสมควรครับ เดี๋ยวจะไปที่คาเฟ่ก่อนนะครับผม คาเฟ่สโมสรเนาะ มี เมนูข้าวผัดกะเพราด้วยนะครับ เดี๋ยวรอไปดูกันว่าคาเฟ่ของสโมสรนี่ จะ หน้าตาเป็นยังไง แล้วอาหารจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยรถไฟกันนะครับผม นี่เราลงที่สถานีมูซาชิโคซุกิ ใครอยากจะเดินทางมาที่คาเฟ่นี่ก็ลงที่สถานีนี้นะครับ แล้วก็เดินไปกี่นาทีฮะ
นาทีเดียว
เดินไปนาทีเดียว นี่เราก็จะเริ่มเห็นแฟนบอล Frontale ใส่เสื้อ ไว้แล้วนะครับ น่าจะแบบ เตรียมไปเชียร์ในคืนนี้นะฮะ นี่เหรอคือร้านนี้เหรอ นี่นะครับถึงแล้ว แทบจะทุกคนเลยนะครับ ใส่เสื้อ Kawasaki Frontale น่าจะเตรียมไปเชียร์คืนนี้แน่นอนครับผม โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในร้านกันครับ นี่เข้ามาอยู่ด้านใน ช็อปนะครับ ซึ่งจริงๆผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าตอนแรกคิดว่าเป็นแค่คาเฟ่นะครับ แต่ว่าพอเดินเข้ามาด้านในในของร้านเนี่ย ทางซ้ายมือถือว่าเป็นช็อปที่เป็นขนาดใหญ่มากๆเลย เอาจริงๆที่เนี่ยเป็นช็อปมากกว่าอีกนะ แล้วก็เป็นช็อปที่มีคาเฟ่ เพราะว่าพื้นที่ของโซนการขายสินค้าเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับผม แต่พื้นที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้ดูเล็กไปเลย เพราะว่ามีแฟนบอลเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ นี่ดูข้างหลังผมตรงนี้นะครับ แล้วก็สินค้าค่อนข้างหลากหลายครับ มีเสื้อ มีผ้าพันคอ มีตุ๊กตาอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่บอกว่าเสื้อ ฤดูกาลนี้นี่ล็อตแรกหมดแล้วเนาะ ต้อง pre-order เท่านั้นนะครับ ก็สินค้าค่อนข้างหลากหลายจริงๆนะครับ ใครได้มีโอกาสมาก็ มาหาอะไรทานก่อนได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยากซื้อสินค้าอะไรไปเชียร์นี่ก็มาซื้อได้ที่นี่เลยนะครับ มีครบแน่นอนนะฮะ กำลังจะสั่งข้าวกินนะครับผม เห็นเขาบอกว่าที่นี่มีขายข้าวกะเพราด้วยนะครับ หลังจากที่ชนาทิพย์ย้ายมานะครับ เดี๋ยวลองสั่งดู
This
กะเพรากะเพรา สั่งกะเพราไข่ดาวไปนะฮะ
แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบ ประมาณ ประมาณสองร้อยบาท
สองร้อยบาท
ริกาโตใช่ไหม โอเคครับ เราได้กะเพราไข่ดาวมาแล้วนะครับ ซึ่งนี่นะครับ กะเพราไข่ดาวญี่ปุ่น เรามาดูรูปลักษณ์กันก่อนนะฮะ ถามว่าใบกะเพรามีไหมไม่มีนะฮะ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็น หัวหอมนะฮะ ตรงนี้พร้อมกับพริกหยวกไหมนี่เรียกพริกหยวกไหม เดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันนะฮะ ก็คือไม่มีความเผ็ดสักนิดเลยนะฮะ แต่ว่ารสชาติก็ ออกหวานหน่อยๆนะ แต่ผมว่า ก็อร่อยดีนะฮะ ใครอยากมาลองกะเพราญี่ปุ่นนะฮะ ของ อ่าร้านที่ Kawasaki Frontale เขาเปิดก็เข้ามาชิมได้นะครับ เพราะว่าเป็นรูปที่อยู่ตรงหน้าแรกเลย มาถึงเห็นเป็นข้าวแล้วก็พอแบบชี้ปุ๊บ พนักงานรู้เลยบอกว่ากะเพรา ผมว่าน่าจะเป็นเมนูที่มีชื่อเสียงพอสมควรนะฮะสำหรับที่นี่ ร้านคาเฟ่นี่เขาชื่อว่า Fro นะฮะ ก็เขาจะแยกกันจะมีช็อปสโมสรเข้ามาอยู่ด้านใน ส่วนคาเฟ่ตรงเนี้ยก็ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างดีเลย เขาก็ทำหลากหลายนะครับ โอเค <coughs> กะเพราติดคอ <coughs> ก็เดี๋ยวกินคงกินข้าวนะฮะ แล้วก็ไปเชียร์บอลที่ Todoroki Stadium กันครับผม หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่สนาม Todoroki นะครับ จริงๆเนี่ยดูใน Google Map บอกว่านั่งรถบัสสาย ศูนย์สอง ไปได้นะครับ ใช้เวลาประมาณสัก หกเจ็ด นาทีนะครับ แต่ว่าถ้าเดินก็จะประมาณสัก ยี่สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่สนาม Todoroki กันครับผม ครับนี่เราเดินทางมาถึงสนาม Todoroki แล้วนะครับ ตอนที่เรากำลังมาอยู่นี้เป็นช่วงก่อนเกมเริ่มสามชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ว่าแฟนบอลมานี่หนาตาเลยนะครับ ดูจากข้างหน้าตรงนี้นะครับ สุดยอดเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าบรรยากาศหน้าสนามมีอะไรให้ทำกันบ้างครับ
สำหรับสนาม Kawasaki Todoroki Stadium นั้นตั้งอยู่ภายในสวนสาธารณะ Todoroki Park สนามแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และมีการ renovate ในปี สองพันสิบห้า ในฝั่งของ main stand ให้มีความทันสมัยมากขึ้น ซึ่งหลังจากนี้ทางสโมสรก็มีแผนที่จะปรับปรุงสนามแห่งนี้ให้เป็น football stadium แบบเต็มตัว คือการนำลู่วิ่งออกและปรับปรุงอัฒจันทร์อีก สาม ฝั่งที่เหลือให้ทันสมัยและมีขนาดใหญ่มากขึ้น จะทำให้เพิ่มความจุผู้ชมจาก สองหมื่นหกพัน ที่นั่งในปัจจุบันให้กลายเป็น สามหมื่นห้าพัน ที่นั่ง รวมถึงจะมีการปรับปรุงพื้นที่สวนสาธารณะโดยรอบทั้งหมด โดยโปรเจกต์นี้ได้ผ่านการอนุมัติจากทางสภาเมืองเรียบร้อย มีแผนที่จะเริ่มทำการ renovate ในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม นี้ และคาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันยี่สิบเก้า
ไหนๆมาที่หน้าสนามนะครับ ก็เลยสั่งของกินนะครับ แล้วบอกว่าอันนี้เนื่องจาก สโมสรนี่มีนักฟุตบอลบราซิลมาเยอะนะครับเขาก็เลยเหมือนมาเปิดร้านอาหารบราซิลที่นี่ด้วยนะครับ เมื่อกี้เข้าใจผิดเล็กน้อยนะ เห็นในรูปนี่มี สี่ชิ้นก็เลยสั่งนี้หกร้อยเยนหมดไปกับ เนื้อย่างชิ้นนี้นะฮะ อร่อยเลยอ่ะถือว่าโอเคยิ่งผมเล็งไว้อีกร้านหนึ่งที่ผมเห็นเครปอยู่ผมชอบกินเครปมากแล้วก็เดี๋ยวมาญี่ปุ่นทั้งทีเดี๋ยวไปลองจัดเครปด้วยครับ จัดของหวานมาอีกแล้วนะฮะ เครปนี้ผมเล็งไว้นานมากแล้วเดินหนึ่ง คือเป็น หนึ่งของหวานที่ผมชอบมากๆนะครับตอนอยู่ไทยผมว่าการมากินเครปญี่ปุ่น
นี่คืออะไรเครปเย็น
เครปเย็นที่ญี่ปุ่นเนี่ย จะต้องเป็นเรื่องที่ดีอย่างแน่นอนนะแล้วก็สั่งเป็นรสที่ผมชอบมานะอันนี้เป็น choco banana นะฮะ
ราคาประมาณเท่าไหร่
หกร้อยเยนราคาเท่ากับไอเนื้อย่างบราซิลเมื่อกี้เลย คืออร่อยแต่ว่า ผมว่า ถ้าเทียบกับที่ไทยอ่ะเนื้อแป้งที่นี่มันจะบางๆแล้วเขาอัดวิปครีมมาเต็มคำเลย วิปครีมข้างในนี่ล้นๆเลยช็อกโกแลตนี่บางนิดๆนะแค่นี้เองนะฮะ อืมมีกล้วยข้างล่างอีกอร่อยดีฮะ ณ ขณะนี้เป็นเวลา ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ก่อนเกมการแข่งขัน คู่ Frontale กับมารินอสจะเริ่ม สอง ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเกมวันนี้จะเริ่ม หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ก็บรรยากาศด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่แฟนบอลของจริงๆก็ทั้งสองทีมนะครับ มารอทีมรักของตัวเอง หลักๆเนี่ยจะเป็นแฟนของเจ้าบ้านนะครับ เพราะว่าณจุดข้างหลังของผมตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทางรถบัสของสโมสรจะมาจอดเพื่อนำนักเตะเข้าสู่สนามอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเนี่ยฮะ ข้างหลังตรงนี้ ทั้งหมดเลยนะครับ คือแฟนบอลที่มารอรับนักเตะเข้าสนามนะครับ ต้องบอกว่า โอ้วันนี้แฟนบอลมาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศคึกคักมากๆเลยครับผม นี่เป็นช่วงเวลาที่รถบัสของทีมเยือนเดินทางมาถึงแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ทั้งสองทีมเดินทางมาถึงสนามแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเกมนัดนี้นี่เจอกันเอาตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับ เพราะว่าทั้งสองทีมนี่เป็นคู่แข่งในการขับเคี่ยวแย่งแชมป์ของ J1 ในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อเพราะฉะนั้นเกมนัดนี้มันสำคัญสำหรับทั้งสองทีมมากๆนะครับ เป็นนัดแรกแล้วก็เป็นการเจอกันเองด้วย ใส่เต็มแน่นอนครับ แล้วก็เดี๋ยวไปรอดูว่าเกมการแข่งขันจะเป็นยังไงแล้วสกอร์นัดนี้จะจบลงที่เท่าไหร่ ใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยในนัดนี้ เดี๋ยวไปรอติดตามกันนะครับผม จบครึ่งแรกแล้วนะครับ เป็นทีมเยือนนะครับ บุกมานำ Frontale สองต่อศูนย์เลยนะครับ วันนี้ทาง Kawasaki Frontale เนี่ยไม่ได้ส่งชื่อของเจชนาธิปมามีส่วนร่วมในเกมในวันนี้นะครับ ทั้งในบทบาทของตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองนะครับ วันนี้เจไม่มีชื่อนะครับ เริ่มเกมมาไม่กี่นาทีก็โดนก่อนเลยนะครับ แล้วก็มาโดนอีกลูกหนึ่งตอนนี้ตามหลังศูนย์ต่อสองครับ ถือว่าเป็นงานหินเลยครับ เพราะว่าฟอร์มของ Frontale เองก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ด้วยนะฮะ แต่ก็วันนี้บรรยากาศคนก็เยอะจริงๆครับเนี่ยฮะด้านหลังผมนี่ก็ต่อคิวซื้ออาหารอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูครับในครึ่งหลังทางเจ้าบ้านจะสามารถ ตีไข่แตกได้หรือไม่นะครับ หรือว่าจะเป็นทีมเยือนที่จะมาได้สกอร์เพิ่มครับ เดี๋ยวรอดูกันต่อในครึ่งหลังครับผม ก็จบเกมแล้วนะครับ ในครึ่งหลังนี่ เจ้าบ้านไล่มาช่วงท้ายเกมนะครับ เป็น หนึ่งต่อสอง นะครับ แต่ว่าสุดท้ายไม่ทันนะครับ กลายเป็น ทางฝั่งของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่บุกมาชนะ Kawasaki Frontale ได้ สองต่อหนึ่ง นะครับ คว้า สาม แต้มสำหรับนัด เปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ไปนะครับผม ก็ถือเป็นงานยากของ Frontale นะครับ หลังจากนี้เพราะว่าถ้าดูจากเกมนัดแรกในฟอร์มยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่แฟนบอลชาวไทยเนี่ยจะต้อง เป็นห่วงก็คือเรื่องของการลงสนามของเจชนาธิปนะครับ อย่างเกมนัดแรกวันนี้นี่หลุดไม่มีชื่อสำรองด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ว่าหลังจากนี้ เจเองจะสามารถเบียดกลับมา เอ่อมีรายชื่อหรือว่าลงเล่นได้มากน้อยแค่ไหนในฤดูกาลนี้ครับ ก็ต้องเอาใจช่วย ชนาธิปสงกระสินกันนะครับสำหรับฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับผมโอเค แต่ว่าเรื่องของบรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างประทับใจนะครับ สนาม Todoroki Stadium นี่ก็ เอ่อเต็มแน่นไปด้วยแฟนบอลที่วันนี้เข้ามาชมเต็มความจุของสนามเลยนะครับ สองหมื่น คน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าครับผมจะ เดินทางไปเชียร์สุภโชคสารชาตินะครับ ก็จะมีคิวบุกไปเยือนซานเฟรเช่ฮิโรชิมานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องออกเดินทางจาก คาวาซากิแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อไปเชียร์คอนซาโดเล่ซัปโปโรกันในวันพรุ่งนี้นะครับผม โอเค อี พี นี้ประมาณนี้ครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมกับ Next Stadium ครับ แล้วก็ผมต่ออนองครับ